อะไรอ้วนยา อ้วนดำ
โอ้โหเต็มจอเลยวะ โคตรใช้เปลืองหน้าจอเลยอะ
มันมีมีละครด้วย
งานนะเนี่ย
วนวนตัวใหญ่กว่าต้องแล้วนะ
เหรอ
หัวหน้าทีมค่ะหัวหน้าทีม
โหดอะต้องโหดด้วยกรรมการใช่ไหม
ค่ะ
โดน
โดนโดน
โอ้
แม่งโคตรโหดอะ
จริงๆกรรมการต้องโหดนะเนี่ย
โหดอะ ต้องโหดอะต้องโหดไว้ก่อน ก้อยหัวก้อย แม่ เอาอะไร
พี่หยอย
ผมก็
เอาเสิร์ฟ
ผมเอาหัวดิ
เอาเสิร์ฟ
หัวก่อนหัวก่อน
ก้อย
สิบบาท
ก้อย
การพนันเริ่มมาเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เรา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  ผมคู่ไอ้ตังเออ เออ ก็คือเนี่ยคู่เนี้ย
ใช่ใช่
คู่นี้อย่างเงี้ย
โอ้คู่กับ
โอ้คู่ไอ้วัดเออ
จะเข้าใจยากจะง่าย
ไม่แต่ต้องยืนสลับกันนะ
เออยืนสลับต้องยืนสลับไงต้องยืนสลับ
ผมว่าพี่โอ
เออเออ โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ
อือกับกลาง
ได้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 เปล่าเลยว่า
ได้เลย
ได้เลย ลงมาเร็วเร็วเล่นเลยดีดีมาก
ยังไม่เล่นเลยเป็นไงบ้างพี่ก้องสถานการณ์เป็นไงบ้าง
โอ้ย ดีมากครับสถานการณ์ไหลเป็นเลือดเลยฮะ
แต้มเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สิบกับสองฮะ
อีกแต้มหนึ่งเดียวห้าลูก
ดีมาก ดีมาก
เอาดิเอาดิ อะไรแก้ยังไงแก้ยังไง
ใจเย็นครับใจเย็น
อย่าเก็บกดเลยอย่าเก็บกดมันฆ่ามัน
อย่างไม่ต้องมาคนนี้เฮ้ยตั้ง